ลดลงหรือว่าอาจจะ ไม่มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นเลยนะครับคิดว่า คงจะใช้นโยบายนี้เพื่อการดำเนินงานในจังหวัดปราจีนบุรีต่อไปครับ
ฉีดไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ตอนนี้ภาพรวมถ้าตามที่สำรวจเนี่ยก็ถ้าได้ตามเป้าหมายสำรวจเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณ
ของเด็กๆอ่ะ
80% ขึ้นไปนะครับที่เขามีความประสงค์ที่ฉีดวัคซีน ที่จะครบถ้วนก่อน
1 รายอายุ 54 ปี อาการเจ็บแน่นหน้า